อ่ะสวัสดีครับทุกคนทุกวันพุธนี่เราจะมาดูพื้นฐานหุ้นกันนะครับว่ามีหุ้นตัวไหนน่าสนใจบ้างพื้นฐานดีๆแน่นๆเนี่ยเราจะมาดูกันทุกวันพุธนะครับวันนี้จะเป็นคิวของ TSC ใช่ไหมครับอาจารย์
อ่าครับเป็น หุ้นเล็กอยู่ใน เอ็ม เอ ไอ อ่ะนะครับ
อ้าวอาจารย์ไม่ดูในเซ็ตห้าสิบป่ะ
นะคือเซ็ตห้าสิบก็สลับดูบ้าง แต่ว่าในในตอนนี้มองภาพบางคนมองภาพแบบนี้นะเพราะว่า
อ่า อ่า
เซ็ตห้าสิบมันใหญ่แล้ว มันจะใหญ่ได้แค่ไหนกันเชียว
จะไปต่อได้แค่ไหน
เออ แต่มาดูหุ้นเล็กๆ ฝั่งเอ็ม
อือฮึ
เอ ไอ เนี่ย
ครับ
ถูกไหม Market Cap ยังไม่เยอะ เอ่อเขากิจการเขายังไม่ใหญ่มาก เขามีมีโอกาสใหญ่ได้ไหม ก็เลยมีคนสนใจเลยถามแต่ว่าถ้าแบบเนี้ยลองดู เอ็ม เอ ไอ ให้หน่อยไหมว่าสายสายพวก เอ็ม เอ ไอ เนี่ย อ่าหุ้นหุ้นอย่างเขาก็ก็มีจริงก็พวกบรรดา เอฟ ซี ที่เรียนพวกเราเรียนหุ้นไปเนี่ยเขาก็บอกงั้นช่วยเจาะพื้นฐานตัวนี้ก็เราก็ถามดูใครอยากได้ตัวไหนมากที่สุดก็โหวตโหวตกันเข้ามาอ่ะตัวนี้มีมามากที่สุดก็เลยเจาะตัวนี้ดูนะครับ
อ้าวเกิดอะไรขึ้นทำไมหุ้นตัวนี้ถึงเข้าตานักเรียนของเรากัน
อืมนะครับอ่ะงั้นมาดูกัน ก่อนดูอย่าลืมนะครับ
ครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันนะครับ
อ่าเหมือนเดิมนะครับใครคิดเห็นกันยังไงหรืออยากให้เราช่วยดูพื้นฐานหุ้นตัวไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ
TSC นะครับ TSC หรือ Thai Steel Cable นะครับพี่นิก
ครับ
อ่าก็เรามาดูตารางหน้าแรกกันเมื่อคลิกเข้ามาในของเว็บไซต์ก็จะเจอตารางผลประกอบการสำคัญก็เข้ามาดูก่อน เมื่อดูผลประกอบการสำคัญก็เป็นแบบนี้ครับ ของตัว TSC ข้อแรกก่อนนะ เราจะเจอ งบการเงินล่าสุดของเขาจะไม่เหมือนชาวบ้านส่วนใหญ่เขามั่ง เช่นเขาขึ้นว่าณสามสิบเอ็ดธันวาปีหกห้าแต่ก็ว่าเป็นไตรมาสหนึ่งทับหกหกไปแล้วไง
อ๋อ
คือของเขาเนี่ยนับนับคิวไม่เหมือนชาวโลกเขา
<laughs>
ใช่ไหมเขาสิ้นสุดงบประจำปีที่เดือนกันยาเหมือนราชการ
อืม
ปิดงบตามราชการทำไมรู้เดี๋ยวมาดูว่าธุรกิจเกี่ยวเกี่ยวกับราชการทำไมต้องปิดงบเหมือนราชการวะ <laughs> แล้วเพราะฉะนั้นของเขาพอ
เออ
คิว สี่ ของชาวโลกก็เป็น คิว หนึ่ง ของเขาไป
ครับ
พอพอเป็นแบบนี้เดี๋ยวมันจะทำให้ข้อมูลบางอย่างถ้าไม่ดูให้ละเอียดจะตกใจเอาเช่นตกใจตรงไหนมาดูกันเลยนะอ่าเราดูสัดส่วนหนี้สินเขาก่อนนะหนี้สินเขาล่าสุดก็อยู่ที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านนะในส่วนผู้ถือหุ้น
เออจะ ครับ
หนึ่งพันหกร้อยเจ็ด ล้าน
อือฮึ
อ่านี่คือเหตุผลที่บรรดา เอฟ ซี พวกเราที่เรียนหุ้นกับพวกเราไปสนใจว่าดูหนี้สินต่ำนะพี่ใช่ไหม
ครับ
เออหนี้สินต่ำพอหนี้สินต่ำไปดูว่าฝั่งมูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วก็คือพวกทุนจดทะเบียนมีการเพิ่มไหมปรากฏตั้งแต่ปีหกสองจนปัจจุบันไม่มีเพิ่มพี่นี่
อืมไม่เพิ่มทุนเลย
ไม่ไม่ขอการเพิ่มทุนเลยแสดงว่าเป็นไงแข็งแกร่งทุนพอทุนพอไม่จำเป็นต้องเพิ่มโอเคไหม
ใช้ได้ ครับ
รายได้รวมเป็นไงพี่นิกพอดูได้รวมจาก สามพัน ล้านในปีหกสองพอปีหกสามตกเหลือ สองพัน หายไปเท่าไหร่เนี่ย
หายพัน
หนึ่งในสามอ่ะใช่ไหม
ครับ
หายไปสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ
เยอะนะ
ก็ปีหกสามใช่ไหม ปีที่เกิดโควิดปีแรก
อ่า
พอปีหกสี่ค่อยโตกลับเป็น สองพันหก ปีหกห้าขึ้นมาเป็น สองพันเจ็ด ขยับขึ้นมานิดนึงใช่ไหม
อ่าเขาเขากลับมาแล้ว
พอถ้าดูตรงนี้ปรากฏปีหกปีนี้เหลือเจ็ดร้อยกว่าล้านมันคิวเดียว
<chuckles>
<laughs> ไม่ดูให้ดีตกใจเฮ้ยมึงหายเยอะจังวะมันคิวเดียวคิวเดียวโอเคไหม
อือฮึ
เหลือเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าล้านนะครับ
ครับ
กำไรต่อหุ้นก็เห็นว่าโตจากแปดสิบห้าสตางค์เป็นสามลดเหลือสามสิบสองสตางค์ไม่โต ในปีหกสามซึ่งเป็นปีเกิดโควิด ปีหกสี่ค่อยกลับมาเป็นจุดเก้าหนึ่งบาท นะครับหรือเก้าสิบเอ็ดสตางค์ปีหกห้าเหลืออยู่แปดสิบสตางค์นะครับ
ครับ
แล้วคิวแรกของ ปีปีงบหกหกของเขานะ ยี่สิบห้าสตางค์ต่อหุ้นในคิวหนึ่ง
อือฮึ
โอเคไหม
ครับ
อ่าทีนี้ไปดูสัดส่วน อาร์ โอ อี เป็นไงครับจาก สิบสามเปอร์เซ็นต์ ลดเหลือห้าในปีที่เกิดโควิดแล้วกลับมาเป็นสี่สิบ สิบสี่จุดเก้าเป็น สิบสามจุดสาม แล้วก็เป็น สิบสี่จุดเจ็ด ก็ อาร์ โอ อี ก็โอเคนะพอได้พี่นิก
อืม ดูโอเคเลย
อ่าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อยู่ อาร์ โอ อี พอใช้ได้ มาดูฝั่งของ พี อี เป็นไงครับ พี อี อยู่ที่เคลื่อนไหวอยู่ประมาณสิบสี่เท่าในปีนี้แล้วก็ พี อี พุ่งขึ้นในปีหกสามเพราะว่าผลประกอบการลดลง ปีหกสี่ก็กลับมาเป็นสิบกว่าเท่าแล้วก็สิบเจ็ดเท่าตอนนี้ พี อี อยู่ที่สิบสี่เท่าก็ถือว่า พี อี ไม่สูงนะ
กำลังสวยเลย
เออแต่พอดูช่องสุดท้ายอัตราส่วนเงินปันผล เมื่อคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อราคาปิดณสิ้นปีนะอันนี้ราคาปิดณสิ้นปีนะเก่งไหม
ครับ
ถ้าถ้าสงสัยว่าทำไมเราย้ำว่าณสิ้นปีให้ไปดูคลิปเรื่องเงินหุ้นปันผลคำนวณกันยังไง ว่าผลตอบแทนจริงเท่าไหร่มันไม่ได้ดูที่ราคาปิดสิ้นปี มันดูราคาตอนเราซื้อเก่งไหมถึงจะเป็นผลตอบแทนที่แท้จริงแต่นี่ช่องนี้คือเขาคำนวณจากราคาปิดสิ้นปีมา
อืม
แต่ราคาปิดสิ้นปีก็จริงนะพี่ดูดูการเคลื่อนไหวดิ แปดเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ หกจุดเก้า เจ็ด เจ็ดจุดห้าแปด ตลอดนะ
อืม ไม่เลวนะ
ก็พอจะบอกว่าเป็นหุ้นที่ปันผลสูงตัวหนึ่งเลยครับตัวนี้ครับ
อ่า
อ่า คราวนี้เราไปดูรู้ทำความรู้จักกับ อ่าเข้าไปดูข้อมูล fact sheet ของเขาซิเขาเป็นหุ้นทำอะไรอ่ะตรงนี้ชักน่าสนใจที่เอามาดูขึ้น ธุรกิจเขาเป็นแบบนี้ธุรกิจสายควบคุมสำหรับรถยนต์และรถจักรยานยนต์ชุดควบคุมรางกระจกหน้าต่างรถยนต์ เพื่อจำหน่ายแก่ผู้ผลิตรถยนต์และรถจักรยานยนต์ชั้นนำตลอดจนศูนย์อะไหล่และผู้ค้ารายย่อยต่างๆทั้งภายในและต่างประเทศครับพี่นี้
อืม อ๋อ
อ่า งั้น จากนี้ไปเรามองว่าธุรกิจรถยนต์จะเป็นยังไงทันที่เห็นว่านี่คือธุรกิจเกี่ยวนี้นะ ธุรกิจพวกรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์จะเป็นยังไงจากนี้ไป
อ่ะ
อ่า ถ้ามันดูถ้ามันดีดีขึ้นโตขึ้นเรามาดูว่าหุ้นตัวเนี้ย แข็งแกร่งพอหรือมีสภาพความพร้อมที่จะโตไปกับ ภาคเศรษฐกิจภาคนี้ไหม
อืม
มาดูตรงนี้นะครับพอเจาะตรงนี้เราดูตรงนี้ครับตรง พี อี P P ตัวนี้จะบอกว่าเปรียบเทียบกับหลักทรัพย์เปรียบเทียบหมวดอุตสาหกรรมแปลว่าอะไรคือตัวเขาอะ สิบสี่จุดสามเก้า ในหมวดอุตสาหกรรมเดียวกันก็ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง แล้วจริงๆ พี ก็สูงกว่ากลุ่มก็อยู่นะ
ก็อีก็ดูดีเลย
ก็ไม่ไม่จริงๆ ถ้าดูน่าตกใจว่าเฮ้ย พี อี สูงกว่ากลุ่มแล้วมันแพงกว่ากลุ่มไหมอาจจะแพงกว่าไหมไม่ได้ดูตัวนี้ตัวเดียว
อ่าฮะ ครับ
เออต้องดูตัวอื่นประกอบด้วยนะครับ แล้วไปดูฝั่งของ free float เป็นไงครับ free float อยู่ที่ สิบแปดจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผู้ถือหุ้นรายใหญ่กอดแข็งปักครับอ่ารายย่อยถือกันน้อยนะผู้ถือหุ้นรายใหญ่เนี่ย สองเจ้านี้ก็ปาไปตั้งร่วมหกเกือบเกือบหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะเจาะลงมาดูต่อฝั่งเงินปันผลบ้างพี่นิกเงินปันผล แล้วดูเงินปันผลปีหกหนึ่งเนี่ยปันผลอยู่ที่เก้าสิบห้าสตางค์พอปีหกสองขึ้นมาเป็นหนึ่งบาท นะครับ ปีหกสามนะไหมหกสามปันผลไหม
ไม่จ่าย
หกสามไม่ปันป่ะหายไปปีหกสามใช่ไหม
หายไป
มาจ่ายปีหกสี่สามงวดเลยอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย บาทห้าสิบตังค์เลยนะครับ
อ๋อ
สามงวดเลยพอปีหกห้าก็จ่ายมาสามงวดเท่าไหร่ครับบาทหกสิบตังค์ปันผลโตขึ้นเรื่อยๆนะ
อืม ไม่เลว
เอ่อปันผลโตขึ้นเรื่อยๆครับกับตัวนี้ ไล่ต่อมาดูที่ส่วนของฝั่งของงบการเงินมาดูแสงท้าการเงินนิดนึงครับ เงินสด ในปีใน คิว หนึ่ง ปีหกที่ผ่านมาขึ้นเป็นสองร้อยห้าสิบล้านเมื่อเทียบกับ คิว หนึ่ง ปีในปีที่แล้ว คือหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดล้าน เงินสดก็เพิ่มขึ้นนะครับลูกหนี้การค้าเป็นไงครับเพิ่มขึ้นมานิดนึงจากสี่ร้อยสามสิบเป็นสี่ร้อยแปดสิบหกแปลว่ามีการขายออกไปนะมีการขายเพิ่มขึ้น
อือฮึ ขายได้มากขึ้น
ฝั่งของสินค้าคงเหลือมีเพิ่มมีสต็อกเพิ่มขึ้นจากหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเป็นสองร้อยยี่สิบเจ็ดล้านเพิ่มขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ
ครับ
สินทรัพย์หมุนเวียนอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้าน ครับ ในขณะที่มาดูฝั่งหนี้สินบ้างล่ะ มีหนี้วงเงินใช้วงเงินแบงก์อยู่เนี่ยเนี่ยใช้วงเงินร้อยล้านมายาวนานแล้ว นะครับ
อือฮึ
อย่างประมาณนี้แต่หนี้ระยะยาวที่ถึงกำหนดภายในหนึ่งปีเป็นไงพี่นิก ไม่มี
อืม
โอ้
อืม
เออเงินสดมีสองร้อยสิบล้านแต่หนี้ระยะยาวที่ที่จะเร่งด่วนไม่มีเลยหนี้แบงก์ก็มีร้อยกว่าล้านมีร้อยล้านเองอ่ะ
โหย แข็งปากเลยอะ
ในขณะที่หนี้สินหมุนเวียนมีอยู่หกร้อยสี่สิบหกจุดเก้าล้านทรัพย์สินหมุนเวียน หนึ่งพันสองร้อย กว่าล้านก็แปลว่า
สบาย
current ratio เป็นไง
สวยงาม
อ่า คือสภาพพร้อมที่จะก่อหนี้ดอกเบี้ยต่ำมีมีพอเหลือเฟือเลยทั้งหมดเจ้านี้นะครับ
โอ้ คือเข้าแบงค์ไปที่แบงค์ยิ้มเลยอะ
เออแบงก์รอต้อนรับเลยแต่แต่ที่สำคัญเขาต่อรองกับแบงก์ได้เพราะว่า โดยหนี้หนี้ที่ต่ำทำให้คุยกับแบงก์ได้ง่ายขึ้นอ่ะ
อืม ใช่ครับ
ขอดอกเบี้ยดอกเบี้ยพิเศษกันได้พวกนี้นะครับ นี่คือฝั่งของงบการเงินนะครับ ฝั่งของงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จเป็นไงครับ ที่ผ่านมาเนี่ย ปีหกสาม พอขึ้นปีหกสี่อ่าสองพันยี่สิบสามเป็นสองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ล้านรายได้นะ แล้วก็ปีหกห้าขึ้นเป็นสองพันหกร้อยสี่สิบสี่ ไตรมาสหนึ่งปีหกห้านี่อยู่ที่หกร้อยยี่สิบเก้าล้านแต่ไตรมาสหนึ่งปีนี้เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดล้านก็รายได้จากการดำเนินธุรกิจเพิ่มขึ้นนะ
อือฮึ
จากนั้นเมื่อรวมหักต้นทุนต้นทุนเบ็ดเสร็จกำไรสุทธิเป็นไงครับ จากสามสิบห้าล้านกลายเป็นหกสิบห้าล้านนะพี่นิกใน คิว ต่อ คิว กันนะ
อือฮึ
ขณะเดียวกันกำไรต่อหุ้นจากสิบสี่สตางค์เป็นยี่สิบห้าสตางค์ในเทียบ Q on Q โตขึ้นครับ กำไรยังโตขึ้นรายได้โตขึ้นด้วยนะครับงบกระแสเงินสดเป็นไงครับ งบกระแสเงินสดเนี่ยสุทธิจากการดำเนินงานเป็นบวกตลอดมาแปลว่าที่ผ่านมาคือกำไรก็กำไรจริงอะรับมาเงินจริงๆด้วย แล้วงบกระแสเงินสดสุทธิจากการดำเนินงานเมื่อ คิว หนึ่ง ปีนี้คือ คือคือใช้ คิว สี่ ของปีเหมือนชาวบ้านเขานะ
ครับ
Q on Q เนี่ย โตขึ้นเงินงบกระแสเงินสด สุทธิจากการดำเนินงานเพิ่มขึ้นนะจากสามสิบเอ็ดล้านเป็นเจ็ดสิบแปดล้าน มีเงินสดสุทธิการลงทุนเพิ่มขึ้นยี่สิบล้านคำว่าติดลบแปลว่าลงทุนเพิ่มขึ้นยี่สิบล้านนะมีการลงทุนเพิ่ม กิจกรรมจัดหาเงินลบห้าก็เป็นการเคลียร์นู่นเคลียร์นี่ลงไปด้วยซ้ำไปนี่ไม่ค่อยมียังจะเคลียร์อีกนะ
<chuckles>
เงินสดสุทธินะครับก็เพิ่มขึ้นจากยี่สิบเอ็ดล้านเป็น ห้าสิบสองจุดห้าหก ล้านนะครับ ก็จะเห็นว่าก็ไปสอดคล้องกับตรงนี้เห็นไหมเงินสด เห็นไหม งบข้างบนเนี้ยเงินสดเพิ่มขึ้นนะจากหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเป็นสองร้อยห้าสิบล้านครับ
ครับ
เราไปดูฝั่งของ ratio ต่างๆนะ ratio ของเขาก็คือ สภาพคล่องอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้คือ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด เท่าเกือบเกือบสองเท่าอ่ะครับก็คือตัว current ratio เขาครับ มาดูฝั่งของ
ครับ
ระยะเวลาเก็บหนี้เฉลี่ยจากหกสิบสามวันก็เหลือเฉลี่ยหกสิบเอ็ดวันเก็บหนี้เร็วขึ้นละนะครับ ระยะเวลาขายสินค้าเฉลี่ยก็ใกล้ๆเดิมประมาณสามสิบสองวันโซนเนี้ย ระยะเวลาชำระชำระหนี้การค้าก็ เคลียร์เร็วขึ้นนะครับ
อืม เก่ง
เงินเขาดีเงินเขามีเขาแข็งแกร่งเวลาเคลียร์เคลียร์เร็วขึ้นถ้าเกิดชำระหนี้เจ้าเจ้าหนี้การค้าเร็วขึ้นมันก็จะได้ส่วนลดไงบางที
ใช่ครับ เขาจะมีโปรโมชั่นของเขาอยู่
เออจะได้ส่วนลดเพราะถ้ามีเงินสดในมือพร้อมส่วนลดคุ้มเอาเลยพี่ใช่ไหม
อ่าเคลียร์ เคลียร์เร็วไม่ได้แย่เสมอไป อ่า
อ่าครับ อ่าทีนี้เรามาเจาะดูของ
อ่า เดี๋ยวก่อนที่จะไปดู
ห้าสิบหกคูณหนึ่ง
ก่อนที่ไปดูอาจารย์
ครับ ครับผม
อ่า เรามีคอร์สหุ้นอาจารย์
อ่านะครับ มีข่าวคอทุนครับปีนี้มีข่าวยังไงครับ
ใช่ครับ คอร์สหุ้นสำหรับมือใหม่นะครับ เราเปิดสอนสด
ครับ
อ่า วันที่
สอนสด onsite เจอหน้ากันเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ครับที่ไหนครับ
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม เมษาที่
ครับ
สตาร์บัค อมรินีครับ
อ่านะครับเป็นการสอนแบบห้องเล็กๆ close up กันเลยนะไม่รับกันเยอะเพราะห้องรับได้แค่ไม่เกินสิบคนนะครับ
อ่า รับได้แค่นั้นจริงๆ
อ่านะครับ ที่ผ่านมาเราเคยจัดแบบเนี้ยถ้า onsite เคยจัดกันแบบอาจจะกลุ่ม กลุ่มย่อยๆแล้วก็ปายี่สิบกว่าคนเมื่อก่อนใช่ไหมสามสิบห้าสิบทีนี้พอจัดแบบนั้นบางทีมันก็เคยมีนะว่า บางคนเกรงใจจะถามก็เกรงใจคนอื่นก็กลัวคนอื่นเข้าใจแล้วแต่ตัวเองไม่เข้าใจอยู่เนี้ยตังก็จ่ายไปแล้วนะยังไม่เข้าใจก็ไม่กล้าถามไง
อือฮึ ครับ
เออแต่พอมาอยู่ในกลุ่มย่อยแบบนี้กล้าถามมากขึ้นนะขณะเดียวกันเนี่ยอยู่กลุ่มย่อยต่อให้ไม่ถามเราเห็นสีหน้าเราก็รู้นะว่าเฮ้ยไม่เข้าใจนี่หว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
เออโดยคอร์สที่เราจะสอนเนี่ยเป็นคอร์สเรื่องเกี่ยวกับเทคนิคเทคนิคแปลว่าไม่ใช่ที่เรามาคุยในในคลาสนี้นะเดี๋ยวที่เดี๋ยวตอนท้ายเราจะคุยเทคนิคคือดูของกราฟ
อือฮึ
กราฟแท่งเทียนเป็นยังไงแท่งเขียวแท่งแดงที่เราวิเคราะห์กันอะไรแต่ละวันน่ะมันมันบอกอะไรเหรอ ไส้บนไส้ล่างมันบอกอะไร Dow Theory ใช้งานยังไง Stop Loss Dow Theory Stop Stop ตรงไหนทำไมต้อง Stop ตรงนี้
ครับ
อยู่ตรงนั้นเลยครับ
คือเป็น
ช่วงของ phase ต่างๆของ Dow Theory phase สะสม phase กระจาย phase สิ้นหวังมันมันดูกันยังไง
อ่า
แล้วก็ pattern คือกราฟหลายแท่งรวมกันเป็นหนึ่ง pattern pattern แบบนี้บ่งบอกว่ากำลังจะไปที่ทางไหน pattern ที่น่าสนใจก็จะถูกหยิบยกมาเป็นสิบ pattern เลยนะครับมาให้ดูกันในคลาสนี้
คือเป็นคลาสที่จับมือทำกันเลย
อืมแล้วมีเวิร์กช็อปให้ฝึกถูกต้องมีจับมือทำมีเวิร์กช็อปฝึกกันเลย แบบมาเห็นกราฟจริงแนวโน้มแบบนี้จะไปทางไหนมาวิเคราะห์กันเลย
อ่า ครับ
หลังจากฝึกก็จะมีเรื่องของ indicator ที่สำคัญที่ นักเทรดนิยมใช้กันมากที่สุดก็จะถูก หยิบยกมาสอนกันในคลาสนี้รวมทั้งวิธี search หาหุ้นที่น่าสนใจอยู่ในช่วงนี้ก็จะอยู่ในคลาสนี้ด้วยครับ
อ่า ครับ ก็ สำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อลงทะเบียนเรียนได้นะครับ คอร์สนี้เรา ให้โปรโมชั่นพิเศษ เพราะว่าเป็นคอร์สสอนสด คอร์สแรกในรอบ สาม ปี
ครับอืม
อ่า จากปกติ สามหมื่นสองพัน นะครับ เหลือ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ
อ่าห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบนี่ลดมาเนื่องจากว่าเราไม่เคยเจอหน้ากันกับเอ่อ
อ่า
เอฟ ซี หรือเพื่อนๆเราเลยมาสามปีกว่าๆแล้วจะไม่เจอแบบนี้เจอแต่ในออนไลน์อย่างเดียวตั้งแต่โควิดมาครับ
ใช่ครับ
โดยราคานี้เนี่ยก็จะรวมเบรกกาแฟเช้าบ่ายของ Starbucks นะครับบวกกับเอ่อ อาหารมื้อกลางวันนะครับ
อือฮึ
พร้อมอาหารมื้อกลางวันด้วยนะในราคานี้นะครับเฉพาะพิเศษเฉพาะรอบนี้นะนะครับ
ครับ อ่า ครับ ก็รับแค่สิบคนเท่านั้น
แค่สิบคนนะครับ
โอเค
งั้นก็ทำไงถึงจะเรียนได้พี่นิก
งั้น ก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ หรือ แอดไลน์เข้ามาครับ แล้วก็
ครับ
อ่า แจ้งความประสงค์ว่าอยากจะลงเรียนคอร์สสอนสดนะครับ
ครับ
อ่า ใครไม่สะดวกแล้วก็เรามีคอร์สออนไลน์อยู่เหมือนกันนะครับ
ครับอืม
อ่าก็เข้ามาพูดคุยกันได้
อืมครับ
คอร์สออนไลน์ก็จะถูกกว่า
ครับ
อ่าครับอ่ะ
อ่าคอร์สออนไลน์เท่าไหร่นะพี่ตอน
คอร์สตอน คอร์สออนไลน์นะครับ ก็ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เก้า
อ่านี่คือคอร์สที่เราบันทึก การสอนสดเอาไว้ผ่านทางออนไลน์เอาไว้นะครับ
ครับ
ส่วนท่านที่ลงทะเบียน onsite สดรอบนี้ ไม่ต้องกังวลว่าเรียนแล้วอาจจะไม่เคลียร์ไม่เข้าใจบางจุดแล้วลืมถาม ท่านจะได้สิทธิ์ในการเข้าเรียนลงคอร์สออนไลน์ฟรี
อ่า
อ่านะครับ
โอเคครับ ก็
อ่า
อ่ะ รีบลงทะเบียนกันเข้ามานะครับ
ครับโอเคงั้นเดี๋ยวมาดูกันต่อครับ
อ่ะ ครับ
มาดูตรง tsc กันต่อนะ tsc เรามาดูของ ห้าสิบหกขีดหนึ่ง เจาะไปที่โครงสร้างรายได้ของเขาพี่นิด
อือฮึ
และรายได้ของเขาจะพบว่าโครงสร้างมาจากการขายในประเทศเนี่ยปี หกสาม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปีหกสี่เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ปีหกห้าเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์คือเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อยู่ในขายในประเทศนะ
อ่าแต่ก็เหมือนเขาพยายามขยับออกอยู่นะเนี่ย
อ่าแล้วก็เริ่มออกต่างประเทศบ้างเล็กน้อยค่อยๆออกไม่ไม่รีบไม่รีบอะไรนะแต่ส่วนใหญ่อยู่ในประเทศนะเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อยู่ในประเทศอยู่ โดยเช่นสายควบคุมรถยนต์สายควบคุมรถจักรยานยนต์ชุดควบคุมรางกระจกหน้าต่างรถยนต์พวกนี้นะครับ
อือฮึ
โดยเยอะสุดเป็นของเขาคือสายควบคุมรถยนต์นะสัดส่วนหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เกือบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ เป็นตัวนี้อยู่
ครับ
สายควบคุมจักรยานยนต์ประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับพี่นิกแล้วก็ชุดควบคุมรางกระจกของรถยนต์อยู่ประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นี่สัดส่วนโครงสร้างรายได้ของเขาใน ช่วงเวลา สองสาม ปีที่ผ่านมา ครับนี่ของโครงสร้างเขานะครับ งั้นเราไปดูเจาะดูนี่คือลักษณะของ เนี่ยก็จะเจาะแต่ว่า แต่ละชุดเช่นสายควบคุมรถยนต์ในประเทศเท่าไหร่เนี่ยต่างประเทศเท่าไหร่เห็นไหมนะครับก็จะเป็นสัดส่วนโครงสร้างที่ขายอยู่นั้นในประเทศถ้าสายควบคุมรถยนต์เท่าไหร่ต่างประเทศอยู่สัดส่วน อยู่ประมาณตั้งยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ประมาณนี้ครับนะครับในต่างประเทศที่เหลือก็เป็นในประเทศใช่ไหม
ครับ
อ่านะครับ แล้วก็ไปดูชุดของสายควบคุมจักรยานยนต์ก็สัดส่วนใกล้เคียงคล้ายๆกันก็คือส่วนใหญ่ก็คืออยู่ในประเทศนะครับ ผมเจาะมา ชุดหน้าต่างรถยนต์ก็เช่นกันอ่ะเดี๋ยวมาเจาะตัวเลขที่ สำคัญที่น่าสนใจที่ต้องพิจารณาถ้าเกิดเป็นภาคธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตอ่ะนี่ดูพวกกลุ่มที่เขาทำให้นะพี่นิกเนี่ยมีโตโยต้าฮอนด้ามิตซูอิซูซุนิสสันมาสด้าฟอร์ด ฮีโน่ซูซูกิซูบารุแล้วก็ เอ็ม จี ครับ
อือฮึ
ครับนี่คือกลุ่ม
โอ้โหอันนี้กลุ่มมอไซค์
ถ้าฝั่งจักรยานยนต์ก็เช่นกันครับมีฮอนด้ามีคาวาซากิมีอะไรเนี่ย เอ่อ
โอ้โหอ่านไม่ออกเลย
จีพี เอ็กซ์ ไตรลอนมอเตอร์พวกนี้ครับอ่านะครับ ขอเลื่อนมาดูตรงชุดนี้นะครับยอดการผลิตจริงของอุตสาหกรรมอันนี้ก็คือภาพรวมของอุตสาหกรรมทั้งในทั้งต่างประเทศว่ายอดขายยอดในประเทศส่งออกเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ตัวเลขตัวนี้สำคัญพี่นิกตัวเลขที่เราดูในภาคการผลิตต้องดูตัวเลขนี้ประกอบครับพี่นิก
<laughs> ครับ
ก็คือ ตัวเลขกำลังผลิตนะพี่นิก เดี๋ยวดูตรงนี้ครับกำลังการผลิต ของเขาที่ผ่านมาอย่างสายควบคุมรถยนต์พี่นิก อัตรากำลังการผลิตที่ใช้กำลังที่ใช้ไปแล้วหมายความเขาได้ใช้ไปแล้วอยู่ปีหกสาม สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ปีหกสี่ใช้ไปสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ปีหกห้าใช้สามสิบเปอร์เซ็นต์แปลว่าอะไรตัวนี้
อ้าว เขาขยายโรงงานเหรอ
แปลว่าจริงๆแล้วกำลังการผลิตใช้ยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังที่ผลิตได้เลยนะ
อ่าฮะ
นั้นแปลว่าถ้าเขาจะเพิ่มกำลังการผลิตเขาไม่จำเป็นต้องลงทุนใหม่แบบใหญ่มโหฬารเพิ่มเลยนะ
เออแต่ว่าปี หกสี่กับปีหกห้าเนี่ยเปอร์เซ็นต์การผลิตแล้วก็ มันกับตัวเลขนี่มัน ปีหกสี่เนี่ยผลิตได้หกหกสิบสองล้านใช่ไหมครับใช้กำลังผลิตสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ปีหกห้า
ผลิตจริงยี่สิบแปดอ่า
อ๋อ
อ่า
ยี่แปดโอเค
ก็แสดงว่าจริงๆแล้วคืออะไรครับ คือมีการขยายไหมอ่ามี
ครับ
มีการขยายไปรองรับ ครับ ก็สัดส่วนการเพิ่มก็เพิ่มขึ้นเอ่อเขาเรียกว่าถึงเพิ่มจาก สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ การเพิ่มกำลังผลิตแต่ว่าอัตราใช้กำลังผลิตต่อต่อเขาเรียกต่อกำลังผลิตจริงอ่ะ
อือฮึ อือฮึ
เออเขาใช้ยังไม่เต็ม เห็นไหมปีหกอย่างปีหกห้าเนี่ย สามารถทำได้แปดสิบสามล้านนะ แต่ใช้ไปเท่าไหร่ยี่สิบหกล้านเอง
ยี่สิบหกล้านเอง
เออ ก็แปลว่ายังเหลือ งั้นถ้าเขาจะเพิ่มกำลังการผลิต เขาไม่จำเป็นต้องตั้งโรงงานเพิ่มนะ
ไม่จำเป็นต้องลงทุนเพิ่มแล้ว
ไม่ต้องลงทุนใหญ่เพิ่มแล้วเขาลงทุนไว้รองรับเรียบร้อยแล้วตัวนี้เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวที่ต้องดูเวลาที่เราดูพวกหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการผลิตนะ ต้องดูเรื่องอัตรากำลังการผลิตเขาด้วยว่าตอนนี้เขาใช้เต็มร้อยหรือยัง
อือฮึ
ถ้าเขาใช้เก้าสิบกว่าแล้วถ้าสมมติรายได้เขาจะโตในอนาคตเขาต้องลงทุนใหม่นะ โรงงานต้องสร้างเครื่องจักรต้องมา ซึ่งนั่นแปลว่าพอมาแล้วไม่รู้ว่าจะคืนทุนกันเมื่อไหร่
อืม
แต่ถ้าเป็นหุ้นตัวนี้ตัวนี้เท่าที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ ก็คือถ้าเขาจะเพิ่มยอดขาย เขาเพิ่มกำลังผลิตได้โดยที่ไม่ต้องเพิ่มโรงงาน ไม่ต้องลงทุนเพิ่มมากมายเลยนะครับ ตัวนี้
อ่า
นี่คือตัวสำคัญที่ต้องดูถ้าเกี่ยวข้องกับการผลิตครับ
ครับ
เออนะครับ อันนี้คือตัวเลขสำคัญนะครับ ของที่พิจารณาคร่าวๆของหุ้นตัวของ TSC ครับพี่นิกนะครับ
ครับ
ทีนี้เรามาดูของกราฟเทคนิคนิดนึงอ่าที่เราโฆษณาไว้ในคอร์สเมื่อสักครู่นี้นะว่าคอร์สเรียนเนี่ยนี่กราฟเทคนิคแบบนี้ครับพี่นิกกราฟก็เป็นไงบ้างตอนนี้ นี่ time frame day ของเขาก็จะอยู่ในภาพที่ขึ้นไปทำ high ถึงเมื่อไม่นานนี้ถึงโซนประมาณเท่าไหร่ราคาสัก
สิบห้า
สิบห้าจุดหก วันนี้ down ลงเหลือ สิบสามจุดสอง ก็ราคาอยู่ในโซนล่างนะ อยู่ใน time frame week นิดนึงครับ ราคาเป็นไงครับอ้อ week จริงๆ week เนี่ยเขาไม่ได้น่าเกลียดเขาขึ้นเป็นขาขึ้นนะ ชุดใหญ่แล้วก็พักอยู่โซนบนพี่นิก
ครับ
พักอยู่โซนบนแล้วก็ยังไม่มีลักษณะของมี divergence ของ time frame week เพื่อพักตัวลงมาอยู่แล้ว แล้วก็พักลงมาแล้วด้วยตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นโดยกราฟเทคนิคเนี่ยยังไม่ได้เป็นยังไม่ได้ส่งสัญญาณเป็น bullish divergence ให้เห็นทั้ง day และทั้ง week นะครับในตอนนี้นี่คือของกราฟเทคนิคครับสำหรับของ
ครับ
TSC นะครับ ตัวสรุปมันอยู่ตรงนี้ครับพี่นิกสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ ตัวที่ไปทำข้อมูลเพิ่มเติมข้อแรกธุรกิจเขาเกี่ยวข้องกับรถยนต์และรถจักรยานยนต์
อือฮึ
เรามองว่าธุรกิจตัวนี้แนวโน้มจากนี้ไปสู่อนาคตจะโตขึ้นไหมครับ
อืม
ถ้าธุรกิจโตขึ้นคำถามต่อมาคือตัวของ TSC เองเนี่ยมีศักยภาพพอรองรับการเติบโตไหม
ครับ
อืม สามารถรองรับการเติบโตของของธุรกิจได้ไหมสามารถรองรับยอดขายได้ไหมกำลังผลิตเขาเหลือที่จะเพิ่มได้โดยไม่ต้องลงทุนเพิ่มหรือเปล่าเรื่องที่หนึ่ง
อือฮึ
เรื่องต่อมาก็คือ ถ้าเขาจะลงทุนเอ่อเดี๋ยวจะเพิ่มกำลังการผลิตใช่ไหมแน่นอน ทุนที่จะเพิ่มก็เพิ่มในส่วนของค่าบริหารการขายของเอ่อพวกวัตถุดิบใช่ไหมครับ ที่จะลงเพิ่มเอ่อโรงงานไม่ต้องเพิ่มนะไอ้เงินสดในมือเอยหรือพวกสัดส่วน
ใช่ครับ
current ratio เขามีพอรองรับไหมครับตัวนี้
อืม
อ่านะครับนะถ้าทุกอย่างมีพอถ้าเราดูวิเคราะห์กันว่า ปัจจัยบวกเขาอยู่ตรงนี้ ปัจจัยลบเขามีไหมครับ ปัจจัยลบมีไหมมีตรงที่ว่าไอ้ฝั่งของรถยนต์เนี่ยมันจะขยายธุรกิจถ้าเกิดว่าเขาเรียกว่า ถ้าภาพรวมเศรษฐกิจโลกมีปัญหาก็มีปัญหาตามเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ มีอีกจุดหนึ่งที่ผมเห็นอยู่ก็คือ เอ่อ ที่เขาผลิตให้เนี่ยรถน้ำมันทั้งนั้นเลย
อืมครับ
อ่า ในขณะที่กระแสรถไฟฟ้าก็กำลังกำลังมา
เออแต่ว่าเออพวกนี้ก็ต้องไปดูว่าเออเขาไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจแบบเนี้ยเขายังไปต่อสำหรับสายของเขาไหมเขาสายส่งสายควบคุมหรือสายควบคุมพวกอะไรนะรางกระจกอะไรทั้งหลายนะเออไปเกี่ยวข้องรถกลุ่มไหนนะครับ
อ่า อ่ามัน ใช่ครับ
อืมครับ ในขณะเดียวกันก็เอ่ออะไรที่เป็นปัจจัยลบในฝั่งของธุรกิจรถยนต์เช่นพวกเซมิคอนดักเตอร์ชิปเชิปทั้งหลายที่ทำให้การเติบโตของรถยนต์ถึงจริงๆกลุ่มนี้ไอ้พวกเซมิคอนดักเตอร์แม้ไม่ใช่รถ
อ่า
อี วี ก็ก็ก็ใช้นะ
โดนหมดอะ
เออก็มีผลใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นคำถามคือ
ครับ
ถ้าถ้าพวกเซมิคอนดักเตอร์ยังมีมีปัญหาอยู่ก็จะมีปัญหากระทบมาธุรกิจเขากันเป็นปัจจัยลบ เศรษฐกิจฝั่งของตะวันตกยุโรปอเมริกา ถ้าหากว่าเกิดแรงกระแทกจากตั้งแต่ไล่จากแบงก์จนไปกระทบเป็นด้าน real sector อื่นขึ้นมาปั๊บก็มีผลเหมือนกันครับ
อืม
งั้นพวกเราไปทำการบ้านต่อว่าด้วยธุรกิจที่เขาทำแนวโน้มเติบโตมีไหมศักยภาพเขารองรับกับการเติบโตได้หรือเปล่าสำหรับหุ้นตัวนี้ครับ
ครับ
ครับอ่าครับงั้นถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับ ฝากไลค์ฝาก subscribe ฝากแชร์กันนะครับ
อ่าครับ ก็ใครที่อยากจะลงเรียนนะครับ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code มาได้นะครับ แล้วก็ใครคิดเห็นยังไงกับหุ้นตัวนี้ หรือมีประเด็นไหนที่แบบมันน่าหยิบมาพูดคุยก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาพูดคุยกันนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ